มองทุกอย่างให้เป็น Math PODCAST วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องทำไมคนอินเดียถึงเก่งคณิตศาสตร์
เริ่มต้นพี่ภูมิทำไมพี่ภูมิถึงคิดว่าคนอินเดียเก่งคณิตศาสตร์
คืออย่างแรกก่อนเลยพี่ก๊อฟผมมองว่าคนอินเดียเนี่ย ถ้าเราดูหลาย ๆ ธุรกิจนะครับเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็น ซี อี โอ เป็น senior ที่อยู่ในบริษัท tech ชั้นนำแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเราดูใน YouTube ถ้าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยคนอินเดียชอบเอาโจทย์ยากๆ โจทย์โอลิมปิกอะไรเนี่ยเอามาสอนเอามาอธิบายใน YouTube
ซี อี โอ ใหญ่ๆเนาะที่เราได้ยินมาอย่างเช่น Microsoft
ครับ Adobe อย่างเงี้ย
นะครับ Google Adobe พวกนี้หลังๆเป็นชาวอินเดียก็นั่งเยอะรวมถึงหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นมาคือแบบพวกโอ้โห textbook
ครับ
ที่เราสั่งมาจากอินเดียเนี่ยที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ใช่ เล่มปลาหัวหมาแตกอ่ะ
หนาปึกแล้วก็โอ้โจทย์สวยๆก็นั่งเยอะ
<laughs> ใช่
นะครับก็จะเห็นแล้วว่าวิชาคณิตศาสตร์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริง
คือเหมือนกับข้อสอบมปลายระดับมปลายของเขาเนี่ย เขาจะมีความเข้มข้นแล้วก็ลงลึกมากกว่า
เนาะ
ของประเทศเรา
ทีนี้เราก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะประเทศอินเดียเนี่ยในภาพลักษณ์เราเหมือนกับประเทศที่ค่อนข้างจะดูยากจนแล้วก็ดูค่อนข้างจะลำบากแต่แต่ทำไมประชากรเขาเนี่ยถึงเป็นระดับแนวหน้า
ครับ นั่นน่ะสิครับพี่กอล์ฟครับ <laughs> คือถ้าเท่าที่เคยไปอ่านนะครับพี่กอล์ฟอย่างแรกเลยผมว่าอินเดียเขามีหลักสูตรคณิตศาสตร์เป็นของตัวเอง
มันน่าสนใจนะในวิชาคณิตศาสตร์
ที่เขาเรียกว่าเวทคณิต
อ๋อเคยเคยได้ยินว่าเฮ้ยคณิตที่ที่เขาเอาไม้กายสิทธิ์มาแล้วปิ้งแล้วก็ตอบช้อยไหน
อ่า อันนั้นมันแฮร์รี่พอตเตอร์
เอาไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
คนละอัน
คนละอย่าง เออนะฮะคือเขาพูดว่าเนี่ย ถ้าเกิดเราเรียนเวทคณิตเนี่ยวันละสองชั่วโมงสิบเอ็ดเดือนนะพี่ก๊อฟจะเทียบเท่ากับการเรียนคณิตศาสตร์ถึงสิบสองปี
ฮะสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะเทียบเท่าสิบสองปี
ใช่ครับ
ว้าวน่าสนใจน่าสนใจ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมันมันได้ขนาดนั้นจริงไหมแต่ว่าโอเคนี่คือเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนอินเดียแบบเก่งคณิต
อืม แต่ที่พี่นึกได้อีกอย่างหนึ่งนะก็คืออินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่พื้นที่ก็ใหญ่
ใช่ครับ
ประชากรก็เยอะมากประชากรเท่าที่สำรวจล่าสุดถ้าจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน
เยอะครับ
เทียบกับประเทศไทยนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกประเทศไทยประมาณสักเจ็ดสิบล้านเนาะ
ห่างกันหลายเท่าตัว
มันก็ประชากรเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่เรานึกถึงเวลาพูดถึงอินเดียก็คือเรื่องของวรรณะ
ครับ
ตั้งแต่อดีตมาแล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่ก็อาจจะทำให้เขามีความลำบากนะอาจจะต้องมีการดิ้นรน
ครับ
มีการแข่งขันที่สูงนะครับในสายในสายงานในการเรียนอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เช่นการสอบเข้ามหาลัยของเขาอาจจะค่อนข้างดุเดือด
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าคือเพราะว่าคนมันเยอะอะมหาลัยมันรับได้จำกัดอะแสดงว่าจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอะสามารถแบบเข้ามหาลัยนี้ได้
ให้ฉันก็ไปมีที่นั่นให้ได้นะ
ใช่ฮะ
ในระดับ top ๆเนาะของเขา
จริงๆอ่ะมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลนะครับคนในชาติเขาอ่ะถึงได้เก่งคณิตกันก็คือเมื่อก่อนอ่ะเขาก็จะเป็นพื้นที่มีบริเวณติดอยู่กับหลายๆประเทศติดอาหรับติดอัฟกานิสถานติดปากีสถานติดอะไรพวกเนี้ยครับติดจีนอย่างเงี้ย
ติดจีนด้วยเนาะ
ใช่ครับแสดงว่าเขารับวัฒนธรรมมาเนี่ยจากหลายๆหลายๆประเทศอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับว่าคนอาหรับเนี่ยเขาเก่งด้านคำนวณด้านคณิตศาสตร์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่เขาจะคุ้นเคยกับการคำนวณเรื่องของตัวเลขเนี่ยมาตั้งแต่ในอดีตแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้
เขาอาจจะพูดคุยแลกเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ก็มี
ส่งต่ออะไรอย่างนี้เหรอ
ก็เป็นการค้าขายอะครับก็ต้องค้าขายอยู่ตลอดต้องมีทำธุรกิจโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็น่าจะมีส่วน
อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะมีส่วนนะภูมิก็คือเรื่องของอารยธรรมด้วยอินเดียมันก็มันก็เหมือนกับจะเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญเลยนะในในในโลกเราใบนี้เลย
ใช่ เป็นต้นกำเนิดของของศาสนาของหลายๆศาสนาเกิดขึ้นด้วย
อ่าใช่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 นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้เหมือนกันว่า บริเวณนี้น่าจะมีคนที่แบบคิดเก่ง อ่าแล้วก็อยากจะต่อยอดอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพราะเราก็เห็นว่าเรื่องศาสนาก็ชัดเลยนะครับว่า
อืม ใช่ใช่
ทั้งพราหมณ์ฮินดู
ครับ
ทั้งซิกส์แม้กระทั่งศาสนาพุทธเนี่ยนะครับก็มีต้นกำเนิดแถวๆนั้นด้วย
อืมก็คือทำให้คนอินเดียมีเขาเรียกว่าต้องค้นคว้า
ใช่
มีเหตุผลมารองรับ
มีคัมภีร์เยอะเลยคัมภีร์พระเวทคัมภีร์อะไรต่างๆเกิดทั้งความเชื่อลัทธิศาสนาแล้วก็ในเรื่องของ
การคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล
ใช่ในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ด้วย
ในเรื่องของการคำนวณด้วย
เพราะเราก็เคยเห็นนักคณิตศาสตร์ดังๆหลายคนก็ เป็นชาวอินเดียด้วย
อย่างเช่นรามานุจันทร์อย่างเงี้ย
โอ้รามานุจานี่ดังมาก
อ่า
เขามาสร้างเป็นหนังเลยประวัติน่าน่าทึ่งมากพี่ไม่ได้ดูหนังแต่พี่เคยอ่านประวัติเขา
ครับ
แต่เสียดายอยู่นิดนึงรามานุจารย์ที่เสียชีวิตตอนอายุน้อยมาก
ใช่
จำไม่ผิดน่าจะสามสิบกว่า
เขาเป็นนักคิดนักเริ่มต้นที่เก่งมากๆคนหนึ่ง
ๆก็จะเออก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้อินเดียเป็น
ประเทศหนึ่งที่มีบุคลากรที่เก่งด้านคณิตศาสตร์นั่นเองแล้วด้วยความที่เขาอ่ะเคยเป็นเมืองขึ้นจากประเทศอังกฤษ
อ่าใช่ใช่อินเดียนี่เคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่พักหนึ่ง
ครับผมว่าเขาอ่ะก็จะมีพื้นฐานความรู้ในด้านของภาษาคือภาษาเขาเองก็เป็นภาษาฮินดี
อ่าใช่ใช่
ภาษาที่สองที่เขารู้แน่ๆก็คือภาษาอังกฤษชุดข้อมูลของเขาอ่ะเขาจะสามารถเข้าถึงชุดข้อมูลหรือแหล่งข้อมูลที่เป็น ของต่างชาติได้ง่ายกว่า
ก็เรียกว่ามันเหมือนมี ข้อดีบนข้อเสีย
ใช่
อ่าแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นเมืองขึ้นนะแต่ว่าข้อดีก็คือประชากรเขาก็จะ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษที่เป็นภาษากลางที่ ที่หลายๆแขนงของวิชาการอ่ะเนาะเขาก็ใช้ภาษานี้กันเยอะเออก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนอินเดียสามารถเรียนรู้ข้อมูลจากโลกภายนอกได้ค่อนข้างเยอะเพิ่มอีกนิดนึงคนอินเดียที่รู้จักหลายคน
ครับ ครับ
ขยัน ขยันแล้วก็อึดมากๆน่าจะเป็นอีกหนึ่งใน
อ่าขยัน ขยัน โอ้จริงครับ
เหตุผลเลยแหละ
ใช่ครับ
ประเภททำอะไรแล้วแบบโอ้ทำจริงเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบประสบความสำเร็จได้ในหลายๆอย่างเลย
ครับ อืม
แล้วก็จะได้หายคาใจว่าทำไม คนอินเดียถึงเก่งคณิตศาสตร์จัง
ครับ